พี่ขวัญคะ จัดเต็มได้ไหมคะ จัดเหลือได้ด้วยค่ะคันนี้ จัดล้นได้ด้วยค่ะคันนี้ โอ้โห ถูกขนาดนี้ ฝ่ายจะซื้อพี่ขวัญนี่สุดยอดจริง ๆ หาซื้อเข้ามานะคะโฉมเดียวกับป้ายแดงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจ Kitsadagoodcar ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญมาในแนวเขาเรียกว่า รถที่ออกแบบดีไซน์เอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ตอนนี้พี่ขวัญอยู่ที่ Kitsadagoodcar นะคะ ประจำการที่โชว์รูมนะคะ วันนี้ใครอยากเจอพี่ขวัญเข้ามาชมได้ และวันนี้ Kitsadagoodcar ได้นำรถ ยังอยู่หน้าโฉมเดียวกับโชว์รูมอยู่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นไททันนะคะเมกาแคปนะคะ ปี 2019 ค่ะ ไททันพัทนะคะคันนี้นะ ราคาปี 2019 ในราคา 469,000 บาท คันนี้หนอออกป้ายแดงน่าจะอยู่เกือบ 800,000 นะคะ 700,000 กว่าบาทเลยกันทีเดียวนะคะ คันนี้ แรงม้าดีมาก เขาเรียกว่าชุดเอกลักษณ์ของเขาก็คือ แกร่งทุกสถานที่ค่ะ ลุยทุกหนแห่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเอกลักษณ์ด้านหน้าของเขาเลย หน้าดุหน้าเข้มหน้าดุดันนะคะ พร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มองกลางวันแบบ LED นะคะ พี่ขวัญคะ จัดเต็มได้ไหมคะ จัดเหลือได้ด้วยค่ะคันนี้ จัดล้นได้ด้วยค่ะคันนี้ โอ้โห ถูกขนาดนี้ ฝ่ายจะซื้อพี่ขวัญนี่สุดยอดจริง ๆ หาซื้อเข้ามานะคะโฉมเดียวกับป้ายแดงนะคะ มาตามด้วยตรงนี้ดีกว่าค่ะ ล้อจากศูนย์เลย ล้อแม็กจากศูนย์ รถคันนี้ไม่เคยลุยนะคะ ลูกค้า ดูจากบังโคลน ดูจากกิฟด้านในนะคะ ออกแบบหน้ารถได้แบบสวยงามนะคะ มาด้วยบันไดข้างทางขึ้นนี้ก็หลายตังค์นะ บันไดข้างชุดนี้ก็หลายตังค์นะคะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ ที่พี่ขวัญบอกเนี่ยบังโคลนยังใหม่ๆอยู่เลย กันโคลนยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ยางก็ใช้ต่อได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ มาดูไฟเลี้ยวของกระจกโครเมียมตัดด้วยไฟเลี้ยว เดี๋ยวมาดูด้านในกัน เขาบอกว่าการออกแบบดีไซน์ด้านในของรถคันนี้นะ จะแนวสปอร์ตเลยนะคะ แข็งแกร่งแต่แนวสปอร์ตนะคะ ลูกค้าขาภายในนะคะ เบาะที่นั่งโอบกระชับทุกสรีระเลย คุณนั่งเข้าไปมันจะโอบเราโดยอัตโนมัติคุณตัวใหญ่โอบ โยกออกคุณตัวเล็กโยกเข้านะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียดจริง ๆ กับไททันคันนี้ สีภายในเขาเป็นไงคะ บอกแล้วกึ่งสปอร์ตไปด้วยซ้ำแกร่งภายในและภายนอก นะคะ ข้างในเขาจะทำเหมือนให้มันดุดันขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเพดาน ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะตัดสีออกน้ำตาลนะคะ แรงม้าของเขานะคะ ถือว่า คุณจะขึ้นเขา คุณจะไปป่า คุณจะลงเขา คุณจะขึ้น ที่สูงหรือคุณจะทางเรียบ ใช้คำว่าคุณไม่ต้องกังวลใด ๆ ทั้งสิ้นเลย การเกาะถนนของเขานะคะ มันออกแบบมาใหม่นะคะ เป็นแคสซีสองชั้นเนี่ย พวกเนี้ยมันจะเป็นแคสซีแบบยาวนะคะ มันจะทำให้มันไม่โคลงไม่เคลงยึดถนนได้ดีนะคะ มาตบท้ายด้วยไฟดูไฟเขาก่อน ไฟก็ออกแบบมาเท่ค่ะ คุณรู้ไหมว่าเขาเพิ่มอะไรเข้ามา ยี่ห้ออื่นไม่มี มีตัวเนี้ยไททันตัวนี้ปี 2019 เขาเพิ่มตัวจับตัวนี้ลูกค้า มันเพิ่มความจับตัวนี้ขึ้นมา มันทำให้จับกระทัดรัดขึ้นนะคะแม็กไลเนอร์จากศูนย์ ไม่เคยบรรทุกของ ไม่เคยบรรทุกหนัก สวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าอัตราแรงม้าสูงมากนะคะ ในรอบอัตราความเร่งดีมากนะคะทำให้เผาไหม้หมดจดเลยนะคะ ตัวนี้มีระบบการสะเทือนด้วยนะ มีปีกนกสองข้างด้วยทำให้รถของเรานั่งสบายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ภายในคันนี้นี่กุญแจนะคะ สวยไม่มีที่ติค่ะ ไม่มีตำหนิเลยกุญแจเขานะคะ ดูเบาะของเขาค่ะลูกค้า เบาะหุ้มด้วยตะเข็บได้นะคะ ออกน้ำตาล เบาะตัดด้วยเข้มดำเข้ม ตัดสีแดงนิดๆแดงเข้มนะคะทำให้รถดูเข้มขรึงขึ้นทำให้ดุดันขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอร์แบ็กคู่นะคะแอร์แบ็กคู่ออปชั่นของเขาค่อนข้างเต็ม คอนโซลหน้าหรูเว้าโค้งออกเหมือนรถแนวสปอร์ตเลย ลูกค้าค่ะ ส่วนภายในนะคะ มีระบบวัสดุเก็บเสียงนะคะทำให้เราไม่ค่อยได้ยินเสียงข้างนอก เวลาเรานั่งจะเงียบสนิท ให้เราเหยียบความเร็วแค่ไหนจะเงียบมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ โอ้โห ไม่มีตำหนิเลยค่ะลูกค้า กิฟทุกจุดอยู่หมดค่ะลูกค้า ซูมความสวยของรถได้เลย กิฟทุกจุดอยู่หมดนะคะคันนี้ถือว่าได้ครบได้ครบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคานเดิมไม่มีแกะค่ะ ไม่มีเปลี่ยนคานค่ะ กลมดิกค่ะ จุด mark จากศูนย์อยู่ครบหมด เครื่องไม่เคยถอดนะคะน็อตกิ๊บก็ไม่เคยถอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องแห้งๆอย่างนี้ ใส่พานใหม่ๆอยู่เลยค่ะลูกค้า วันนี้พี่ขวัญขอลาก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ